เรื่องว่า ใต้เงาจันทร์คือรักนิรันดร์ใต้เงาจันทร์แรกของฤดูใบไม้ผลิผืนดินแห้งกร้านกลับชุ่มชื้นขึ้นด้วยหยาดฝนที่โปรยปรายราวกับความหวัง ความรักในวันวานยังคงฝังลึกอยู่ในหัวใจของชายหนุ่มผู้เฝ้ารอ บนหน้าผาเหนือหุบเขาเขายังคงมาเยือนที่แห่งนี้ทุกปีณจุดที่เคยเป็นสถานที่แห่งความทรงจำอันล้ำค่า ครั้งหนึ่งเขาเคยพบกับหญิงสาวผู้เดินหลงทางกลางป่า แล้วชะตาก็พัดพาทั้งสองให้ตกหลุมรักกันในความเงียบงันของธรรมชาติ ความรักที่ไม่จำเป็นต้องเอื้อนเอ่ยคำใด เพียงแค่แววตาเพียงแค่ลมหายใจก็พอแล้ว แต่เมื่อฤดูกาลเปลี่ยนผ่านหญิงสาวผู้นั้นกลับหายไปเหลือไว้เพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่เธอชอบเด็ดมาเสียบผม ทุกครั้งที่เขากลับมาที่นี่กลิ่นนั้นจะยังลอยอวนในอากาศเหมือนเธอยังอยู่ไม่เคยจากไป เสียงลมพัดใบไม้ไหวดังแผ่วเบาแต่ในหัวใจของเขามันดังก้องราวกับเสียงเพรียกจากอดีตที่ไม่อาจลืมเลือน แสงแดดยามเช้าสาดส่องลอดยอดไม้ลงมายังผืนดินเบื้องล่าง สายลมอ่อนพัดผ่านหญ้าแห้งที่ปลิวไสวราวกับระลึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครมองเห็น ในหุบเขาอันเงียบสงบชายหนุ่มเดินผ่านเส้นทางเดิมที่เคยจูงมือใครบางคนไปด้วยกัน ทุกรอยเท้าของเขาทับรอยความทรงจำที่ยังอุ่นอยู่ในใจ กลิ่นของดอกไม้ป่าโชยแตะจมูกดอกไม้ชนิดเดียวกับที่เธอเคยชอบ เล็ก บอบบางสีม่วงอ่อนเมื่อก่อนเธอจะยิ้มทุกครั้งที่เจอ และเขาก็จะค่อยๆเด็ดมันมาเสียบลงบนมวยผมของเธออย่างเบามือ กลิ่นนั้นไม่เคยเปลี่ยนและความรู้สึกในใจก็เช่นกัน ในวันนี้เขาหยุดยืนตรงทุ่งเล็กๆที่เคยเป็นจุดที่ทั้งสองนั่งดูดาว ดอกไม้ชนิดนั้นยังขึ้นอยู่เต็มผืนดิน แม้เวลาเปลี่ยนผ่านหลายปีแต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่เคยเปลี่ยนแปลง ราวกับธรรมชาติกำลังช่วยเขาจดจำสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต มือของเขาเอื้อมลงเก็บดอกไม้ดอกหนึ่ง กลิ่นหอมจางๆจากดอกไม้นั้นทำให้หัวใจเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะความคิดถึงที่แนบแน่นอย่างนุ่มนวล เขาไม่รู้ว่าความรักของเขาจะพาไปที่ใด แต่ตราบใดที่กลิ่นของดอกไม้นี้ยังไม่จาง เขาก็จะยังคงเดินมาบนเส้นทางเดิม เพื่อรอเธอคนเดิม แม้เธอจะไม่หวนกลับมาอีกเลยก็ตาม ยามค่ำคืนปกคลุมทั่วหุบเขาเงาของดวงจันทร์ทอดยาวลงบนผืนดิน ดั่งผ้าคลุมบางเบาที่แผ่ปกโลกด้วยความเงียบสงัด ท่ามกลางความมืดที่อ่อนโยนชายหนุ่มนั่งอยู่บนก้อนหินริมธารน้ำที่ซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยเฝ้ามองเงาของเธอสะท้อนอยู่ในสายน้ำใส เสียงน้ำไหลเบาๆกล่อมใจเขาให้จมลึกลงไปในห้วงเวลาเดิม ภาพจำที่ไม่เคยเลือนหวนกลับมาอีกครั้ง ดวงตาเธอที่มองเขาในคืนจันทร์เต็มดวง รอยยิ้มบางๆที่ไม่เคยต้องการคำพูดใดๆเขายังคงจำได้ทุกลมหายใจของค่ำคืนวันนั้น แม้เงาสะท้อนจะเลือนหายไปทุกครั้งที่เขาก้มลงมอง แต่หัวใจกลับยังเห็นเธอชัดเจนกว่าที่เคย เงาจันทร์ในสายน้ำเต้นระยิบระยับเหมือนแววตาเธอกำลังสบตาเขาอยู่จากอีกฟากของเวลา เขาหลับตาลงปล่อยให้สายลมพัดผ่านใบหน้าเหมือนมือเธอลูบไล้อย่างแผ่วเบา ความเย็นของราตรียิ่งทำให้หัวใจอบอุ่นด้วยความทรงจำที่ไม่เคยดับลง ใต้แสงจันทร์ดวงเดิมเขายังคงเฝ้ารอเงานั้นเงาที่เคยเดินเคียงข้างเขาเงาที่ไม่เคยเอื้อนเอ่ยคำใดแต่กลับพูดแทนหัวใจได้ทั้งหมด เช้าวันใหม่มาเยือนอีกครั้งพร้อมแสงแดดอ่อนๆที่ทอดผ่านปลายไม้สูงเงาของใบไม้โยกไหวบนพื้นดินอย่างช้าๆราวกับกำลังบอกให้โลกได้รู้ว่าทุกสิ่งยังคงเคลื่อนไหวแม้ความรักบางอย่างจะหยุดนิ่งอยู่ที่เดิม ชายหนุ่มเดินบนเส้นทางแคบสายหนึ่งที่ทอดยาวไปสู่ยอดเขา เป็นเส้นทางเก่าแก่ที่ไม่มีใครใช้เดินอีกนานนับปี นอกจากเขาเพียงคนเดียวเส้นทางที่ครั้งหนึ่งเคยมีเธอเดินเคียงข้าง เดินอย่างเงียบงัน แต่หัวใจกลับพูดกันได้ดังยิ่งกว่าเสียงใด ทุกก้าวย่างของเขาเหยียบผ่านใบไม้แห้งกรอบที่ส่งเสียงเบาๆบางคราวสายลมก็พัดเอาเศษใบไม้ปลิวไปไกล เหมือนเธอที่เคยอยู่ตรงนี้แล้วกลับหายไปโดยไม่มีคำลา เขายังคงเดินอย่างมั่นคงแม้บางช่วงจะเต็มไปด้วยหินแหลม บางช่วงลื่นจากตะไคร่น้ำแต่หัวใจของเขากลับแน่วแน่ยิ่งกว่าครั้งไหนๆเพราะปลายทางของเขาไม่ใช่เพียงจุดหมาย แต่คือความทรงจำที่ถูกทิ้งไว้ในทุกซอกมุมของเส้นทางนี้ เมื่อเขาไปถึงลานหินกว้างบนยอดเขา เขาหยุดยืนเงียบสายตาเหม่อมองผืนฟ้ากว้างที่ครั้งหนึ่งเขาเคยนั่งมองกับเธอ ท้องฟ้ายังเป็นสีเดียวกับวันนั้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเว้นแต่เขา ที่ยืนอยู่คนเดียว แม้เส้นทางนี้ไม่มีใครเดินร่วมกับเขาอีกแล้ว แต่เขาจะยังเดินมันต่อไป เพราะในทุกฝุ่นผง ทุกกลิ่นลมและทุกหยาดแสงแดดยังมีเธอปะปนอยู่เสมอ บ้านไม้เก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมป่า เงียบงันทรุดโทรมแต่ยังคงอบอุ่นในสายตาของชายหนุ่มผู้กลับมาหามันทุกปี ประตูไม้ที่สีลอกลานหน้าบ้านที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้ง และหน้าต่างบานหนึ่งที่ยังเปิดแง้มอยู่เสมอเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านจะกลับเข้ามาในทุกค่ำคืน เขายืนมองบ้านหลังนั้นอยู่นานก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปแสงแดดลอดผ่านช่องไม้รอยฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศเหมือนกับความทรงจำที่ยังวนเวียนไม่ไปไหน ข้างฝาผนังยังมีผ้าคลุมไหล่ของเธอแขวนอยู่ กลิ่นของเธอยังอวนอยู่ในอากาศบางเบา ราวกับไม่เคยจากไปไหนเลย บนโต๊ะเล็กๆมุมห้องยังมีสมุดเล่มเก่าที่เธอชอบวาดภาพ ดินสอยังวางอยู่ในลักษณะเดียวกับวันสุดท้ายที่เขาเห็นเธอใช้งาน มันเหมือนทุกสิ่งในบ้านหลังนี้หยุดนิ่งเพื่อรอการกลับมาของใครบางคน เขานั่งลงตรงเก้าอี้ไม้ตัวเดิมที่ทั้งสองเคยนั่งอ่านหนังสือด้วยกัน ไม่มีเสียงไม่มีคำพูดมีเพียงลมหายใจที่แผ่วเบาของเขากับความเงียบที่กึกก้องไปทั่วห้อง บ้านหลังนี้ไม่ใช่เพียงที่พักพิง แต่มันคือที่เก็บหัวใจของเขาไว้ รอยยิ้มของเธอยังอยู่ในเงามุมห้อง เสียงหัวเราะยังหลบซ่อนอยู่หลังม่านไม้ไผ่ และแม้เธอจะหายไปแล้วแต่เธอไม่เคยออกจากที่แห่งนี้เลยแม้แต่น้อย เขายังคงกลับมาที่นี่ทุกปีเฝ้ารอว่า บางทีวันหนึ่งประตูอาจจะเปิดออกอีกครั้งและเธอจะยิ้มให้เขาเหมือนวันวาน ในเช้าวันหนึ่งที่ฟ้าครึ้มและสายลมเย็นผิดปกติ ชายหนุ่มเดินกลับมายังบ้านไม้หลังเดิมอีกครั้ง หลังจากผ่านค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความฝัน ฝันถึงเสียงฝีเท้าเบาๆที่เดินอยู่ในบ้านฝันถึงมืออุ่นที่สัมผัสบ่าของเขาอย่างแผ่วเบา และฝันถึงเสียงลมหายใจของเธอที่แผ่วดังอยู่ข้างๆในความมืด เขาเปิดประตูเข้าบ้านอย่างเชื่องช้า กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นยังคงเหมือนเดิม แต่สายตาของเขากลับหยุดอยู่ที่สมุดเล่มนั้น สมุดวาดภาพของเธอที่เขาเคยเห็นมันปิดสนิททุกครั้งที่กลับมา ทว่าวันนี้ หน้าสุดท้ายถูกเปิดค้างไว้ ในหน้ากระดาษนั้นไม่มีลายเส้นไม่มีภาพไม่มีข้อความมีเพียงรอยนิ้วมือหนึ่งเดียวที่ทิ้งไว้เบาๆบนแผ่นกระดาษสะอาดเหมือนกับว่ามีใครสักคนเคยตั้งใจจะเขียน แต่เปลี่ยนใจ เขาไม่รู้ว่ารอยนิ้วนั้นเป็นของเธอ หรือเป็นเพียงเงาของความคิดถึงที่เล่นตลกกับหัวใจที่ยังโหยหา แต่ในชั่วขณะนั้นความเงียบของบ้านกลับเต็มไปด้วยเสียง เสียงของคำที่ไม่เคยเอ่ย เสียงของความในใจที่ไม่เคยถูกเขียน เขาหยิบสมุดขึ้นมาอย่างแผ่วเบาปิดหน้ากระดาษนั้นลงแล้ววางมันกลับที่เดิมทุกสิ่งยังคงอยู่แต่เขาเริ่มรู้แล้วว่าไม่ใช่ทุกอย่างจะเหมือนเดิม บางครั้งความรักก็เหมือนบันทึกเล่มหนึ่ง ที่ไม่มีบทสรุปไม่มีคำอธิบายมีเพียงความรู้สึกที่ยังไม่จางหาย และความคิดถึงที่เขียนไว้ในใจไม่ใช่บนกระดาษ เมื่อวันเวลาล่วงผ่านฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนจากใบไม้ผลิไปสู่สายฝน เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาบ้านไม้กลายเป็นจังหวะที่เขาคุ้นชิน ความเงียบงันของธรรมชาติกลายเป็นเสียงปลอบโยนในแต่ละวันสำหรับชายหนุ่มที่ยังคงใช้ชีวิตอย่างเงียบๆท่ามกลางโลกที่ไร้เธอ ทุกเช้าเขาจะเดินเข้าไปในป่าลึกเข้าไปในทางที่ไม่มีรอยเท้าอื่นใด เขาไม่ได้ตามมาหาอะไรไม่ได้หวังจะเจอใครแต่เพียงเพื่อจะได้ยิน เสียงของเธอในลมหายใจของป่า ใบไม้ที่ไหวด้วยแรงลมเสียงนกที่ร้องเรียกกันอย่างเงียบเหงา เสียงน้ำไหลจากธารเล็กๆทุกสิ่งเหมือนกลายเป็นภาษาที่เธอเคยใช้สื่อสารกับเขาโดยไม่ต้องพูด เหมือนเธอยังซ่อนตัวอยู่ในทุกซอกของธรรมชาติ เฝ้ามองเขาอยู่จากมุมหนึ่งที่มองไม่เห็น ในมุมหนึ่งของป่าที่เขาเคยพาเธอมามีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่เขาเคยสลักรอยหัวใจไว้ รอยนั้นเริ่มจางลงตามกาลเวลาแต่ยังคงชัดเจนพอให้เห็นว่าเคยมีความรักอยู่ตรงนี้ ความรักที่เงียบงันแต่ฝังลึกยิ่งกว่าคำใด เขายืนพิงต้นไม้ต้นนั้นหลับตาปล่อยให้สายฝนเย็นชื้นซึมผ่านเสื้อผ้า ปล่อยให้หัวใจไหลไปพร้อมกับลมหายใจของป่า เหมือนเธอกำลังกอดเขาไว้จากเบื้องหลัง อย่างที่เคยทำเมื่อนานมาแล้ว ทุกลมหายใจของป่าคือเสียงกระซิบของความรักที่ไม่จางหาย แม้ผู้เป็นเจ้าของจะหายไปจากโลกนี้แล้ว แต่เธอยังอยู่ในธรรมชาติในความทรงจำและในทุกความเงียบที่เขายังคงฟังเสมอ ในเช้าวันที่หมอกลงจัดป่าทั้งผืนดูเงียบสงัดกว่าทุกวัน ชายหนุ่มตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เหมือนหัวใจของเขากำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างแก่ตัวเอง เสียงนกร้องในระยะไกลฟังดูแผ่วเบา และแม้ว่าแสงอาทิตย์จะเริ่มลอดผ่านม่านหมอก แต่ทัศนียภาพรอบตัวกลับหม่นมัวราวกับความรู้สึกภายในของเขาเอง เขาเดินออกจากบ้านเดินตรงไปยังเนินเล็กๆด้านหลังป่าที่เขาไม่เคยกลับไปเยือนอีกเลยตั้งแต่วันที่เธอจากไป ที่ตรงนั้นเป็นจุดสุดท้ายที่เขาได้เห็นเธอยืนอยู่ ท่ามกลางแสงแดดที่ทอดผ่านยอดไม้ เงาของเธอยังซ้อนทับกับภาพในความทรงจำของเขาอย่างแม่นยำ เขาหยุดยืนอยู่ตรงนั้นไม่พูดอะไรไม่แม้แต่จะถอนหายใจมีเพียงสายตาที่ทอดมองไปยังเงาหนึ่งบนพื้นดิน เงาที่ไม่มีเจ้าของเงาที่ไม่ควรปรากฏในที่ที่ไม่มีใครอยู่ แต่กลับปรากฏอย่างมั่นคงข้างๆเงาของเขาเอง มันเป็นเพียงเงา หรือว่าเป็นตัวตนของเธอที่ยังไม่เคยไปไหน เขาหลับตาลงปล่อยให้ความเย็นของสายลมพัดผ่านร่าง รู้สึกถึงบางอย่างที่สัมผัสข้างไหล่เหมือนฝ่ามือเล็กๆที่เคยจับเขาไว้เงียบๆในวันที่เขาอ่อนล้าความอ่อนโยนเหล่านั้นยังคงอยู่ ยังไม่จางหายไปจากโลกใบนี้ เขาไม่ร้องไห้ไม่ยิ้มมีเพียงหัวใจที่เต้นในจังหวะที่แผ่วเบาและมั่นคง เหมือนกำลังยอมรับบางสิ่งที่เคยปฏิเสธมาตลอด เธออาจจะไม่กลับมาในรูปร่างเดิมอีกแล้ว แต่เธอไม่เคยจากไป เพราะบางความรักไม่ต้องการร่างกาย เพียงแค่หัวใจที่ยังคงจำและเงาที่ไม่เคยหายไปจากแสง ฤดูฝนค่อยๆลาจากเหลือเพียงผืนป่าที่ชุ่มชื้นไปด้วยร่องรอยของสายฝนที่เคยหลั่งไหล เมฆขาวลอยอ้อยอิ่งเหนือยอดไม้ลมที่เคยเย็นเยือกเริ่มอ่อนโยนลง และหัวใจของชายหนุ่มก็เช่นกัน หลังจากวันนั้นวันที่เขายืนอยู่กับเงาที่ไม่รู้ว่าเป็นของเธอหรือความคิดถึง เขาเริ่มกลับมาดูแลต้นไม้ดอกไม้รอบบ้านอีกครั้ง ต้นไม้ที่เธอเคยปลูกไว้ ทั้งไม้ดอกไม้ใบ แม้แต่ต้นไม้เล็กๆที่เธอเคยพูดไว้ว่า อยากเห็นมันโต แม้ประโยคนั้นจะไม่เคยได้ยินจากเสียงของเธออีกเลย แต่ความตั้งใจของเธอยังคงชัดเจนในสิ่งที่เธอทิ้งไว้ เขารดน้ำต้นไม้ด้วยมือของเขาเองทุกเช้า ไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่เป็นเพราะหัวใจทุกครั้งที่ใบไม้แตกยอดใหม่มันเหมือนเสียงหัวใจของเธอที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับการยอมรับของเขา ทุกสิ่งที่เธอเคยรักเขาเริ่มเข้าใจทุกสถานที่ที่เธอเคยไปเขาเริ่มเดินตามทุกความเงียบที่เธอเคยปล่อยให้เขาอยู่กับตัวเอง เขาเริ่มเรียนรู้ว่ามันไม่ได้ว่างเปล่า แต่มันเต็มไปด้วยความหมาย ความคิดถึงของเขาไม่ใช่ความโหยหาที่ทำให้เจ็บปวดอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นรากที่หยั่งลึกลงไปในชีวิตประจำวัน เป็นแรงผลักดันให้อยู่อย่างมีความหมาย เป็นความทรงจำที่ไม่ฉุดรั้งแต่กลับผลักดันให้เขาก้าวไปข้างหน้า การเติบโตของความคิดถึงไม่ได้อยู่ที่การลืมหรือการแทนที่ แต่มันคือการยอมให้สิ่งนั้นอยู่กับเราในรูปแบบใหม่ ในพื้นที่ที่อบอุ่นและไม่มีวันจางหาย เมื่อฤดูหนาวเริ่มย่างกรายแสงแดดในยามเช้าก็เริ่มอ่อนแรงลง แต่แสงบางอย่างในหัวใจของชายหนุ่มกลับเริ่มสว่างขึ้นอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่เพราะเขาลืมเธอได้แต่เพราะเขาเริ่มยอมให้ชีวิตมีที่ว่างสำหรับบางสิ่งใหม่ๆที่ไม่ใช่การแทนที่ แต่เป็นการเติมเต็ม ในวันหนึ่งที่แสงแดดลอดผ่านใบไม้เขียวอ่อน เขาเดินไปยังตลาดในตัวเมืองเล็กๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนสายตาของเขาไม่ได้มองหาสิ่งใดเป็นพิเศษ แค่เดิน อย่างคนที่เริ่มรู้จักคำว่า อยู่ต่อ โดยไม่หลบซ่อน เสียงหัวเราะของเด็กน้อยเสียงแม่ค้าที่ยิ้มแย้มการทักทายระหว่างผู้คนทั้งหมดนั้นเป็นเหมือนดนตรีเบาๆที่ปลุกหัวใจเขาให้ตื่นขึ้นจากฤดูเงียบงันที่ยาวนาน เขาแวะซื้อดอกไม้ช่อหนึ่ง ไม่ใช่เพราะคิดถึงใครในอดีต แต่เพราะเขาเริ่มอยากมีชีวิตที่สดใสอีกครั้ง และเขาเอาดอกไม้นั้นกลับบ้านปักไว้ในแจกันบนโต๊ะไม้ตัวเดิมที่เธอเคยนั่งข้างหน้าต่าง มันไม่ใช่การแทนที่ความทรงจำแต่เป็นการให้เกียรติความรักด้วยการดำเนินชีวิตที่งดงามต่อไป และในเย็นวันนั้นเขาเงยหน้ามองแสงสุดท้ายของวัน ฟ้าทอดเงาสีทองอ่อนลงบนใบไม้เสียงลมพัดเบาๆผ่านเรือนผมเสียงธรรมชาติที่เงียบงันแต่ชัดเจน เขายิ้ม ยิ้มครั้งแรกในรอบหลายเดือน ไม่ใช่ยิ้มที่เปี่ยมสุขแต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ผ่านความเจ็บปวด และยังคงเลือกที่จะอ่อนโยนต่อโลก บางทีนี่อาจไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ แต่คือแสงแรกขององค์การยิ้ม หลังจากการรอคอยอันยาวนานในความมืด เวลาผ่านไปอีกหลายเดือนหิมะเริ่มโปรยปลายลงจากฟ้าอากาศหนาวเย็นทำให้การเดินทางในป่าเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ชายหนุ่มกลับไม่หวั่นเขากลับมาที่ป่าอีกครั้งในวันนั้น วันที่เขาเคยอยู่กับเธอในทุกช่วงเวลาที่สดใสที่สุด แต่วันนี้เขามาเพียงลำพังท่ามกลางหิมะที่ตกปกคลุมใบไม้และพื้นดิน ท่ามกลางความเงียบที่กลับเต็มไปด้วยความหมาย เขานั่งลงข้างๆต้นไม้ต้นเดิมที่เธอเคยพูดถึงเขามองไปที่ร่องรอยที่เคยทิ้งไว้ในธรรมชาติและรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันไม่ใช่ความเหงาหรือความเศร้าอีกต่อไป แต่เป็นการรู้สึกว่าเธอยังคงอยู่ที่นี่ในความเงียบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เขาหลับตาลงและสูดลมหายใจลึกๆท่ามกลางหิมะที่ตกลงมาบนใบหน้า ความเย็นที่สัมผัสไม่รู้สึกทิ่มแทงเหมือนที่เคยเป็น เขารู้สึกถึงการปลดปล่อย ไม่ใช่จากความคิดถึง แต่จากการยอมรับว่าชีวิตจะยังคงเดินต่อไปแม้ในวันที่ไม่มีเธอเคียงข้าง เมื่อลืมตาขึ้นเขามองไปที่ป่าที่อยู่รอบตัวต้นไม้ที่เคยเงียบเหงากลับมีชีวิตขึ้นอีกครั้ง ในฤดูหนาวที่เย็นเยือกเขาเริ่มเข้าใจว่าบางสิ่งไม่ต้องรอคอยให้กลับมาแต่จะเติบโตและฟื้นคืนในรูปแบบใหม่ เขาไม่คิดจะกลับไปในวันที่ไม่มีเธอ เขากลับเดินไปข้างหน้าพร้อมกับการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจากทุกความทรงจำ ทุกการสัมผัสที่ยังคงอยู่ในร่างกายและหัวใจของเขา เขาก้าวข้ามจุดที่เคยหยุดนิ่งและเริ่มเขียนบทใหม่ในชีวิต บทที่ไม่ใช่การลืม บทที่ไม่ใช่การแทนที่ แต่เป็นการยอมรับและเติบโตไปพร้อมกับทุกสิ่งที่เขาเคยมี ฤดูใบไม้ผลิมาถึงพร้อมกับลมหายใจที่สดชื่นและอบอุ่น ความเย็นของฤดูหนาวค่อยๆเลือนหายไปเหลือเพียงอากาศที่สดใสและดอกไม้ที่เริ่มผลิบาน ชายหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางป่าที่เต็มไปด้วยความเขียวขจี เขามองเห็นดอกไม้ที่เธอเคยปลูกและต้นไม้ที่เขาดูแล จนกระทั่งถึงวันนี้ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวาและสดใสเหมือนที่เขาเคยฝันไว้ วันนี้เขาเดินไปที่แม่น้ำที่เคยเดินไปด้วยกัน เขาจำได้ดีในวันนั้นที่เขานั่งเคียงข้างเธอ เสียงน้ำที่ไหลผ่านหินก้อนใหญ่ เธอเคยบอกว่า น้ำคือชีวิตทุกอย่างที่เคลื่อนที่ไปคือการเติบโต วันนี้เขานึกถึงคำพูดนั้นอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าเธอพูดมันด้วยความหมายอะไร แต่วันนี้เขาเข้าใจมันแล้ว เขานั่งลงที่ริมฝั่งแม่น้ำมองไปยังกระแสน้ำที่ไหลเรื่อยไปเหมือนชีวิตที่ไม่เคยหยุดนิ่ง น้ำในแม่น้ำมีพลังมันไม่เคยหวนกลับไปในจุดที่เคยเป็น แต่ยังคงเคลื่อนไหวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงและความสงบ เขาปล่อยให้ความคิดของตัวเองล่องลอยไปตามกระแสน้ำ คิดถึงทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นทุกความทรงจำทุกช่วงเวลาที่เคยมีเธออยู่ข้างๆ แม้ว่าตอนนี้เธอจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว แต่เขาก็รู้ว่าทุกสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากเธอยังคงอยู่ในตัวเขา ในที่สุดเขาก็ยอมรับได้ว่าการเดินทางของชีวิตไม่ได้หยุดแค่ที่จุดไหนจุดหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องกลับไปหาจุดเริ่มต้นเสมอไป ทุกการเคลื่อนไหวเป็นการเติบโต แม้ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เขาลุกขึ้นยืนและหันไปมองทางเดินที่ทอดยาวไปข้างหน้า เขารู้ว่าแม้จะมีความทรงจำเก่าๆอยู่ในหัวใจ แต่เขาจะไม่หยุดที่เดิมเขาจะเดินต่อไปในเส้นทางใหม่ที่เขาจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ความรักไม่ได้จบลงแค่เพียงการจากลา แต่มันจะคงอยู่ในทุกก้าวที่เขาก้าวเดินไปข้างหน้า เวลาไม่ได้ทำให้เขาลืมความรักที่เคยมี แต่ทำให้เขาเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของคำว่า การก้าวไปข้างหน้า ในทุกวันทุกๆเช้าเขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับการตัดสินใจใหม่ว่าจะใช้ชีวิตในวันนี้อย่างไร ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน เขาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเดินไปที่หมู่บ้านใกล้เคียง หมู่บ้านที่เขาเคยหลีกหนีจากความวุ่นวาย แต่ในวันนี้เขากลับรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับที่นี่ ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ยังรอคอยเขาอยู่ หมู่บ้านเล็กๆนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แต่กลับมีความสงบที่เขาต้องการ เขานั่งลงที่มุมหนึ่งของหมู่บ้านและมองเห็นผู้คนทำงานอย่างขยันขันแข็ง แต่ละคนต่างมีชีวิตที่เรียบง่ายและจริงจังกับสิ่งที่ทำ เขารู้สึกถึงพลังจากการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ด้วยความตั้งใจและความอดทน ในตอนนั้นเองที่เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอไม่ใช่ใครที่เขารู้จักแต่มันเป็นแค่รอยยิ้มที่เกิดขึ้นจากการเดินผ่านกัน เมื่อสายตาของทั้งสองสบกันเขาเห็นในดวงตาของเธอเหมือนกับแสงที่ส่องผ่านความมืด สะท้อนให้เห็นว่าแม้ในวันที่โลกดูเงียบสงบ เราก็ยังสามารถพบกับสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นได้ เขาไม่รีบร้อนในการตัดสินใจอะไร แต่เพียงแค่รู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมีเหตุผล บางครั้งไม่ต้องคาดหวังว่าจะเจอคำตอบหรือทางออกทันที แต่แค่เดินไปข้างหน้าทุกก้าวย่างจะพาเราไปสู่สิ่งที่เราต้องการได้ในเวลาที่เหมาะสม การพบกันในวันนั้นไม่ใช่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ แต่มันเป็นการบอกให้เขารู้ว่าชีวิตไม่เคยหยุด แม้ในความเศร้าทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจะไม่สูญหายไป หากเราเรียนรู้ที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และเดินไปข้างหน้า เขาไม่ได้ลืมเธอเพราะเธอยังคงอยู่ในใจในทุกๆความทรงจำที่ยังคงมีชีวิตแต่นี่คือการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตไปพร้อมกับความรักที่ยังคงอยู่ในตัว ฤดูร้อนมาถึงพร้อมกับลมที่อบอุ่นและท้องฟ้าที่สดใส ชายหนุ่มเริ่มสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เริ่มเกิดขึ้นอย่างชัดเจน เขาเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ได้หมายความว่าจะต้องครอบครองหรือยึดติด แต่มันคือการปล่อยให้ทุกสิ่งเติบโตในทางของมันเอง หลังจากการพบหญิงสาวในหมู่บ้านเขาเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งในชีวิตที่เขาต้องการมากกว่าการอยู่ในโลกเดิมที่เคยคุ้นเคย โลกที่เขาเคยหลีกหนีจากมันเพราะความเจ็บปวดแต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าตัวเองพร้อมที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้น เขาตัดสินใจออกจากหมู่บ้านเพื่อไปยังเมืองใหญ่ที่เขาเคยหลีกเลี่ยง ท่ามกลางความสับสนและเสียงฝูงชน เขากลับรู้สึกถึงความสงบภายในตัวเอง ความคิดถึงและความทรงจำเก่าๆค่อยๆเริ่มจางหายไปเหมือนกับลมหายใจที่ไหลผ่านกระบวนการขององค์การปล่อยวาง เขาใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยไม่คาดหวังว่าจะพบคำตอบใดๆท่ามกลางความเร่งรีบและยุ่งเหยิง เขาเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ที่ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เป็นผลจากการที่เขาเปิดใจยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ในระหว่างนั้นเขาพบกับคนใหม่ๆ ที่ช่วยให้เขาเติบโตขึ้นพวกเขาไม่ได้มาแทนที่ใครในใจเขา แต่พวกเขามีบทบาทในการเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับเขาบางครั้งแค่การนั่งลงพูดคุยกับใครสักคนก็สามารถทำให้เขารู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งได้ เขาเริ่มทำสิ่งที่เขาเคยหลีกเลี่ยง การทำงานที่ท้าทาย เขารู้ว่าแม้จะไม่เคยคาดคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ แต่เขาเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับการเติบโตในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ในเรื่องขององค์การเข้าใจตัวเอง การเปลี่ยนแปลงที่เขาเผชิญในตอนนี้ไม่ได้ทำให้เขาลืมความรักที่เคยมี แต่ทำให้เขาเข้าใจลึกซึ้งว่าการรักไม่ใช่การยึดติดแต่คือการให้อิสระและการเติบโตไปพร้อมๆกัน เวลาผ่านไปอีกหลายเดือนชายหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ท้องฟ้าไร้เมฆสีเข้มทอดยาวไปจนถึงขอบโลก การเดินทางที่เริ่มต้นจากความรักและการสูญเสีย ตอนนี้ได้มาถึงจุดที่เขาคิดว่าเขาจะไม่พบจุดสิ้นสุด เขายืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงการหล่อหลอมของความรู้สึกและความเข้าใจที่เคยขุ่นมัว และในที่สุดก็ชัดเจนขึ้นราวกับว่าเขากำลังเข้าใจในสิ่งที่เขาค้นหามาตลอดชีวิต ไม่ใช่คำตอบหรือการแก้ปัญหาที่ชัดเจน แต่เป็นการยอมรับในทุกๆความไม่สมบูรณ์แบบที่เขาเคยกังวล ความรักที่เขาเคยมีไม่ได้หายไปจากชีวิตเขามันแปรเปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่า มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเขา ส่วนหนึ่งของทุกๆการตัดสินใจและทุกๆก้าวที่เขาก้าวเดินไปข้างหน้าเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความรักไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนหนึ่งคน แต่มันคือการรักทุกสิ่งรอบตัว การรักชีวิต การรักตัวเองและการรักโลกที่เราอาศัยอยู่ เขายืนตรงนั้นในทุ่งหญ้าพร้อมกับความสงบที่เต็มเปี่ยมในใจ เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะพาเขาไปที่ไหน แต่เขารู้ดีว่าเขาจะเดินไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจและเชื่อมั่นในทุกการเลือกที่ทำ ตอนนี้เขามองย้อนกลับไปที่เส้นทางที่เขาผ่านมา บางช่วงเต็มไปด้วยความท้าทาย บางช่วงเต็มไปด้วยความสุขแต่ทั้งหมดนั้นคือการเติบโตของเขา ทั้งทางกายภาพและจิตใจ เขายิ้มให้กับตัวเองสำนึกในทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาและเขาเข้าใจดีว่าบางครั้งเราต้องเดินไกลไปถึงที่สุดเพื่อที่จะรู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักตัวเอง การยอมรับว่าไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร เราก็สามารถสร้างความหมายให้กับมันได้เสมอ เขาก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่เคยรู้สึกเสียใจและเศร้าไปแล้ว ตอนนี้เขาเดินไปข้างหน้าได้ด้วยใจที่เบาสบาย พร้อมที่จะเริ่มบทใหม่ในชีวิต บทที่เขาจะเขียนเองจากทุกสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ การเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยการค้นหาของชายหนุ่มได้จบลงที่นี่ ไม่ใช่แค่การจบลงของการเดินทาง แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง ความรักและความเข้าใจในตัวเองเขาจะเดินไปข้างหน้าในเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความรักที่เขาค้นพบ เรื่องราวนี้ได้จบลงแล้ว แต่ความหมายของมันยังคงอยู่กับทุกคนที่มีความกล้าที่จะรักและก้าวต่อไปในเส้นทางของตัวเอง